อุ้ยอุ้ย
อุ้ยตกใจอ่ะ
อ่ะ ของอะไรมาส่งนะ
อ้าว คือเกมอะไรอ่ะ งูหัวขาด ขโมยไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะได้ของเล่นใหม่มาเป็นเกมขโมยทองจากเจ้างูน้อยนะแล้วก็เดี๋ยวพี่ปิโนกับพี่แคนนอนจะมาเล่นเจ้าตัวงูนี้กันเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เขาเล่นยังไงกัน
ไปเลย
สิ่งที่เขามาในกล่องนะคะก็คือจะมีเจ้าตัวงูเนี่ยสองชิ้นแล้วก็มีก้อนทองอันนี้นะแล้วนี่เลยมีเหรียญทองเหรียญใหญ่แล้วก็มีหมวกให้ใส่ด้วยซึ่งวิธีการเล่นนะก็จะเป็นใส่ถ่านแล้วเปิดสวิตช์นะแล้วเอาก้อนทองเนี่ยใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็จะสลับกันหยิบทีละคนทีละชิ้นทีละชิ้นไปแล้วเจ้างูเนี่ยเขาก็จะกระดิกหางแล้วเขาก็จะขู่ได้ด้วย แล้วใครที่ได้เจ้าก้อนทองอันนี้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้างูตัวนี้นะเขาฉกออกมาแล้วเจ้าเหรียญทองกระเด็นออกมาอยู่ที่ใครคนนั้นก็ชนะไปเลย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยตกใจอ่ะ เย้ชนะ
อ่ะพี่เราหยิบแล้ว แล้ว
พี่โนได้กี่เหรียญพี่โนได้ได้ก้อนทองกี่กี่ก้อน
ชนะ หกก้อน
หกก้อนแล้วพี่แคนนอนได้กี่ก้อนคะ
ห้าก้อนสี่สี่
อ้าวได้สี่ก้อนแต่ว่าของพี่โนได้เหรียญทองด้วยพี่โนชนะ
เย้
กันหยิบทีละก้อนทีละก้อน
อ่ะ
งูงับด้วยอ่ะโดนแกล้ง
เกมสำเร็ จ
ตกใจหมดแต่โกอิงชนะโกอิงได้เหรียญทองนะ
อ้าว
อ้าวก็อีกมีอันนี้ด้วยเหรอ
อิงได้เหรียญทอง
อ่าฮะ
ใช่มันจะอยู่ใต้หมวก
อ๋อ
อ้าวโกแอมชนะ โกแอมชนะอีกแล้ว
อ่า
หยิบทอง
เอามาระวัง มันงูแบบ มาม่าหยิบไป ได้ไหมอ่ะ
เตี้ยมากได้กี่ กี่อัน
ได้เหรอ หยิบช้าๆหน่อยอาม่า
ได้ทองเยอะเลย
เสียงอินดี้
อาม่าไม่กลัวหรอก
อาม่าได้เยอะเลยแล้วอาม่าก็ชนะด้วยเพราะอาม่าได้เหรียญทอง
ได้เยอะ
ทำไมอ่ะทำไมคนที่แกล้งชนะหมดเลย
ด้วย
ทำไมคนที่หนูแกล้งชนะหมดเลยอ่ะ
แต่เสียงอินดี้กรี๊ดตกใจมากเลยนะ
ทำไมคนที่หนูแกล้ง
อินดี้กรี๊ดสุดสุดพลังเลยนะลูก
อ่ะ